การ์ดบาโฟไบโอดีแค่ไหนควรจะเปิดมาดีไหมนะครับผมดูคลิปนี้ก่อนที่จะไปเปิดนะฮะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมพบกับพีเอฟ Level ไฟ Channel กับเกม Ragnarok M Classic นะฮะเดี๋ยวยังไงวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมา test ตัวของการ์ดใหม่บาโฟกันนะครับผมถ้าหากพร้อมรับชมแล้วเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Ragnarok M Classic กันด้วยนะครับ ยู จี Phone ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนแบบไม่ต้องเปิดมือถือ ไม่มีเวลาปล่อยบอทหรออยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมหรือเปล่าหรือกลัวเปลืองเน็ตไหมขอแนะนำโปรแกรม ยู จี Phone แอปคลาวด์สุดคุ้มที่ทำให้คุณฟาร์มเกมได้แม้ปิดมือถือปิดคอมปิดอินเทอร์เน็ตทิ้งไปแล้วก็ตามสามารถฟาร์มได้ต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องเปิดเครื่องหรือมือถือทิ้งเอาไว้ประหยัดอินเทอร์เน็ตแบตเตอรี่แล้วก็ค่าไฟหมดกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติมเริ่มต้นเพียงวันละ สิบ บาทเท่านั้นแต่ถ้าอยากได้สเปคที่สูงขึ้นผมขอแนะนำตัวของ เอ็ม วี ไอ พี ที่มีสเปคสูงขึ้นสามารถปล่อยเกมหนักๆได้หรือปล่อยหลายจอได้แพ็กเกจเริ่มต้นจะราคาสูงกว่าปกติอยู่ สอง เท่าแต่ตัวของประสิทธิภาพนั้นสูงถึง สาม เท่ากันเลยทีเดียวสามารถดาวน์โหลด ยู จี Phone ได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ใต้ description แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด Level ไฟ เพื่อรับเป็นส่วนลดในการใช้งานครั้งแรกหรือจะนำไปทดลองใช้งานฟรีก็ได้เช่นกันนะครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Ragnarok M Classic นะครับผมก็ขอแนะนำร้านเจน้ำการค้าเลยนะครับผมเติมง่ายเติมถูกสะดวกปลอดภัยไม่ต้องรอคิวนะครับแถมทางร้านเนี่ยจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมายในการเติมเงินเนี่ยก็ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นนะครับผมสามารถติดต่อไปได้ที่ Facebook Fanpage เจน้ำการค้านะครับลิงก์อยู่ใต้ description และอย่าลืมนะครับผมบอกว่ามาจากช่อง Level ไฟ Channel กันด้วยนะครับ อ่านะฮะมากันเรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็ยังคงลังเลอยู่นะครับว่าจะตัวของการ์ด Bio Chimity Baphomet Card เนี่ยใบนี้ที่ใส่ในส่วนของประดับนะครับที่เข้าตู้กาชาใหม่เนี่ยมันดีมากน้อยแค่ไหนนะครับผมคุ้มค่าที่จะเปิดไหมนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเราจะเปิดจริงๆเนี่ยเราอาจจะต้องเสียเงินถึง สามร้อยถึงสี่ร้อย เอ็ม กันเลยทีเดียวนะครับถ้าหากว่าไม่ได้โชคดีเปิดได้ตั้งแต่ครั้งแรกเนาะนะครับผมหลักๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของคุณสมบัติของการ์ดกันก่อนละกันนะครับว่าคุณสมบัติของการ์ดเนี่ยจะบวกอะไรบ้างนะฮะหลักๆเลยนะครับผมจะมีในเรื่องของ all attribute นะครับผมที่จะเพิ่มขึ้นมาสองแต้มหรือว่า all stat นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็น Agi Dex Luck Strength Wit อะไรพวกนี้นั่นแหละนะครับผมอาจจะเพิ่มให้กับเราเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับอย่างละสองแต้มนะครับผมอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นตัวของ physical damage นะฮะที่จะเพิ่มขึ้นมาอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวของ damage increase นะครับที่จะเพิ่มให้กับเรานะครับผมกับส่วนที่สามนะฮะถ้าหากว่าเราเนี่ยมีค่า stat อันใดอันหนึ่งนะครับผมในค่า status ทั้งหกนั้นนะฮะที่เป็น Agi Strength Int Vit Dex Luck นะครับผมถึง หนึ่ง ร้อยสิบเก้า นะฮะจะทำให้ตัวของ Physical Damage นะครับผมจะเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะถ้าหากว่าเรามีครบเลยนะครับผมทั้งหมด หก ค่า ทั้งหมดดันถึง หนึ่งร้อยสิบเก้า ทั้งหมดเนี่ยก็จะได้เพิ่มขึ้นมาสูงสุดอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยหลายคนก็ยังคงคาใจอยู่ว่าไอ้การ์ดใบนี้เนี่ยมันดีมากน้อยแค่ไหนนะครับผมและมันเพิ่มตรงไหนนะฮะตัวที่มันเพิ่มเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Damage Increase เลยนะครับผมที่อยู่ข้างล่างนะฮะตรงนี้เลยนะครับ Physical Damage ไอ เอ็น ซี นะครับผมก่อนใส่ตอนนี้เนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเมื่อไหร่ที่ผมใส่เข้าไปนะครับผมในการ์ดนะฮะในอุปกรณ์นะครับผมมันก็จะกลายเป็น สามสิบจุดหก แล้วนะครับผมเพิ่มมาถึง แปดเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับทำไมมันถึงเพิ่มขึ้นมา แปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมเพราะว่าค่า status หลายๆอย่างของตัวละครเนี่ยมันถึงตามที่กำหนดแล้วนะครับซึ่ง แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแปลว่าตัวของค่า status ต่างๆของผมเนี่ยที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นค่าสาม stat นะครับผมที่มันอัพรวมกันแล้วจะได้หนึ่งร้อยสิบเก้านะครับมีอะไรบ้างที่รวมกันแล้วหนึ่งร้อยสิบเก้านะครับมี Strength นะครับผมหนึ่งอันนะฮะหนึ่งร้อยสิบเก้านะครับผมเกินแน่นอนนะครับเพราะว่าหลังบวกไปหนึ่งร้อยสี่สิบแปดและค่า Vit นะครับผมอีกค่าหนึ่งนะครับเกินหนึ่งร้อยสิบเก้าแน่นอนนะครับค่า Int เองก็ตามนะครับผมเกินแน่นอนนะครับหนึ่งร้อยสิบเก้าแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยมันอาจจะขาดในส่วนของค่า Dex แล้วก็ค่า Luck นะครับผมรวมถึงค่า AGI ที่ไม่ได้เพิ่มขึ้นมาแน่นอนว่าวันนี้เนี่ยผมก็เอาตัวพระมาด้วยนะครับผมเพราะว่า stat เนี่ยมัน balance มาให้เล่นคู่กับพระอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่เนี่ยที่พระกด buff ขึ้นมานะครับผมตัวของ stat ตรงนี้เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะกลายเป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ กด buff ไปปุ๊บนะครับผมเห็นไหมเพิ่มขึ้นมาแล้วเพราะว่าค่าต่างๆมันเพิ่มขึ้นมา Dex หนึ่งหนึ่งเก้านะครับผม Luck อีกเจ็ดสิบหกนะฮะอ่าตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้ตัวละครของเราเนี่ยก็มี stat ทั้งหมดรวมกันเนี่ยได้สูงสุดอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วอาจจะมีแค่ค่า AGI นะครับผมที่ไม่ได้ลงหรือว่าไม่ได้อัพเพิ่มนะครับผมตรงส่วนนี้เนี่ยถ้าหากว่าสามารถลด Strength กับ Int บางส่วนเนี่ยไปลงค่า AGI ให้รวมกันหนึ่งร้อยสิบเก้าเนี่ยก็สามารถทำได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยสิบเก้า ทั้งหก stat เลยนะครับผมทีนี้เนี่ยต่อมานะฮะว่าในเรื่องของการ์ดใบนี้เนี่ย มันแรงขึ้นมากน้อยแค่ไหนหลายคนก็ยังคงคาใจอยู่ซึ่งวันนี้เนี่ยหลักๆผมเนี่ยจะมา test ด้วยตัวของ Paladin นะครับผมอ่ะ Paladin สาย Instant Slash นะครับที่เราจะมา test ในวันนี้นะครับผมซึ่งตัว Paladin ตัวนี้เนี่ยเราเนี่ยจะทดสอบด้วยการ์ดทั้งหมดสองใบด้วยกันนะครับเพราะว่าการ์ดที่ใส่แล้วดีที่สุดนะตอนนี้ของ Paladin เนี่ยก็คือตัวของ Zipper Bear Card นะครับผมที่เป็นการ์ดดาวเนาะเราจะมาเปรียบเทียบกันกับตัวของการ์ดใหม่นะครับผมว่ามันดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนรวมถึงตอนที่ไม่ใส่ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทดสอบกันเลยละกันนะครับโดยหุ่นที่เราจะใช้ทดสอบเนี่ยจะเล่นเป็นสองแบบละกันนะครับหุ่นตัวแรกเนี่ยก็คือกิกี้ธรรมดาเลยนะครับผมโดยที่จะให้มันเนี่ยเป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์ละกันนะครับเพื่อที่จะให้พระเนี่ยสามารถชนแก้วได้นะครับอ่ะอันนี้ก็เปลี่ยนเป็น Shadow ไปเลยนะครับผมเพื่อที่จะให้พระเนี่ยชนแก้วให้ได้นะครับเราจะได้ไม่ต้องเปลือง นะครับผมในส่วนของหินธาตุในการกดใช้ด้วยเนาะอ่ะเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ตัวพระเนี่ยทำการเอสเปอร์ซิโอไปนะครับผมทำการ buff แล้วก็ทำการโจมตีไปได้เลยนะฮะ ก่อนที่จะใส่เนี่ย damage จะอยู่ที่เท่าไหร่หกอ่าหกหกห้าศูนย์ เค นะฮะ damage จะค่อนข้างนิ่งนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราอาจจะยังไม่ติด buff ในส่วนของดาบนะครับแต่ถ้าหากว่าเราแทงไปเรื่อยๆให้มันติด buff ตัวของดาบด้วยเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเตะพวกแมวออกไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวของ damage ตอนนิ่งๆกันนะครับผมว่า damage จะประมาณไหนเนาะ ติด buff ดาบยัง น่าจะติดแล้วนะตรงนี้ส่วนของ buff ดาบใช่ไหม สองร้อย เอ ที เค นะครับผมอยู่ไหน อ่าผมเลื่อนหาไม่เจอนะครับผมอ๋อนี่ไงเจอละนะฮะสองร้อย เอ ที เค นะครับ damage จะอยู่ที่หกล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหกพันนะครับ หกเจ็ดเจ็ดหก เค เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามากดกันเลยนะ หกเจ็ดเจ็ดหก เค อันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของก่อนใส่การ์ดนะครับผม ก่อนใส่การ์ดนะฮะเป็นหุ่นฟางธรรมดานะครับจะไม่มีการปรับเปลี่ยนเนาะต่อมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่ Zipper Bear Down กันก่อนละกันนะฮะใส่ส่วนไหนก็ได้ไปสักส่วนหนึ่งนะครับผมตัวของ Zipper Bear Down เนี่ยจะบวกในเรื่องของค่า status อย่าง เอ ที เค สามเปอร์แล้วก็ตัวของ เอ็ม เอ ที เค อีกสามเปอร์นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาแทงกันต่อนะครับผมว่า damage ที่ได้เนี่ยจะประมาณเท่าไหร่ ติด buff แล้วนะตัวแรกนะฮะ หกแปดเก้าหนึ่งนะครับผม หกแปดเก้าหนึ่ง เค นะฮะ หกแปดเก้าหนึ่ง เค นะครับผมอันนี้การ์ดหมีดำ เพื่อที่จะเปรียบเทียบให้มันชัดเจนนะครับผมมากขึ้นเนาะ หกแปดเก้าหนึ่ง เค นะฮะ ถ้าไม่ติด buff ก็ หกเจ็ด นะครับ อันนี้ หกแปด เนาะ ค่อนข้างนิ่งนะฮะ Paladin เนี่ย test damage ค่อนข้างที่จะง่ายมากๆนะครับ ต่อมาเนี่ยก็มาถึงส่วนของการ์ดบาโฟเมตไบโอแล้วนะครับผมว่าการ์ดบาโฟเมตไบโอเนี่ยจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหน เช็ค damage increase ให้ชัดๆอีกทีนึงนะครับผมว่า damage increase เนี่ย สามสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มมาทั้งหมดเนี่ยก็คือเท่าไหร่ อ่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่าเพิ่มมา สิบเปอร์เซ็นต์ จะดูว่า damage เพิ่มขึ้นมาเนี่ยเท่าไหร่นะครับสำหรับ damage increase สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เจ็ดสามสามเจ็ด นะครับ ติด buff เรียบร้อยแล้วนะฮะ เจ็ดสามสามเจ็ด นะครับผม อันนี้เนี่ยต้องบอกตามตรงว่า เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับ การ์ดบาโฟ ไบโอนะครับผม อ่ะ เราจะเห็นได้แล้วว่านะครับผมตัวของการ์ดเนี่ยถามว่าคุ้มค่าในราคาไหม ถ้าหากว่าก่อนใส่การ์ดเนี่ยจะอยู่แค่ หกล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหกพัน นะครับผม เมื่อใส่การ์ดขึ้นมาแล้วเนี่ย damage เราจะเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น โดยประมาณนะครับ หรือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน โดยประมาณนะฮะ แต่พอเราเปลี่ยนจากการ์ดตัวของหมีดำเนี่ยไปเป็นบาโฟนะฮะ damage เนี่ยก้าวกระโดดเยอะมากนะครับผม จากหนึ่งหกอ่าหกเจ็ดเจ็ดหกนะฮะ ไปเป็น เจ็ดสามสามเจ็ด นะฮะ อันนี้เนี่ยต้องบอกตามตรงว่า damage โดดขึ้นมา ห้าแสนห หกหมื่นหนึ่งพัน damage กันเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งมันทำให้ damage เนี่ยสูงขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ แต่ถ้าหากว่าเปรียบเทียบกันระหว่าง R บาโฟนะครับผมอ่ะตอนที่ใส่บาโฟกับตอนที่ใส่หมีดาวเนี่ยมันจะห่างกันอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นหกพัน นะครับซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากอยู่ดีนะครับ damage ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงว่าสูงถึงประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับซึ่งต้องบอกตามตรงว่าถามว่ามันคุ้มค่าไหมส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะคุ้มค่าอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับผมเพราะว่าการที่ damage เพิ่มขึ้นมาประมาณเนี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยซึ่งค่อนข้างที่จะใช้งานได้แบบ overall นะครับผมหรือก็คือไป content ไหนก็ได้ไปบอสตัวไหนก็ได้ธาตุไหนก็ได้นะครับคือไม่ต้องไปตั้งสนใจว่าเราจะตีบอสตัวไหนซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะเคยไปเปรียบเทียบกับตัวของการ์ดซันต้าโปลิงอยู่นะครับผมหรือว่าตัวของแมวนะฮะที่เป็นการ์ดตี ghost อันนั้นเนี่ยเราอาจจะดูความแตกต่างไม่ต่างกันมากแต่ว่าเรื่องการใช้งานเนี่ยมันยังไม่ครอบคลุมทีนี้เนี่ยเดี๋ยวต่อมาเนี่ยพอเรา test ตัวของหุ่นธรรมดาแล้วเดี๋ยวเรามา test ในตัวของธนาทอสยากกันบ้างดีกว่านะครับซึ่งเป็นบอสที่มันถึกที่สุดแล้วในเกมนะปัจจุบันผมน่าคิดว่าน่าจะถึกที่สุดนะยังไม่เคยทดสอบกับตัวของบอสตัวมังกรใหม่เลยว่าความแตกต่างในการถึกเนี่ยมันเยอะมากน้อยแค่ไหนเพราะว่ามันไม่มีให้เลือกเนาะอ่ะตัวของธนาทอสนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมระหว่างก่อนใส่หลังใส่นะครับผมแล้วก็ซิปเปอร์แบร์ดาวเนี่ยมันจะแตกต่างกันไหมในกรณีที่ monster เนี่ยมีค่า reduction เยอะๆนะฮะ อ่ะก่อนใส่นะครับแทงไปเลยนะครับผม ให้มันติด buff ก่อนนะฮะตอนนี้ยังไม่ติด buff หลังดาบนะฮะ หนึ่งศูนย์ห้าเจ็ด อ่ะพอทีอย่างนี้มันติดยากนะครับผม หนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดติดหรือยัง เอายัง หลังดาบ ฮัลโหล เอาไปอย่างนี้ตอนทีอย่างนี้มันไม่ติด อ๋อติดแล้วโอเคติดแล้วหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งนะฮะ หนึ่งศูนย์แปดหนึ่งนะเออมันติดแล้วติดแล้วรอบนี้ติดแล้ว นี่นี่นี่หนึ่งศูนย์แปดหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือติดหลังดาบแล้วนะฮะไม่ใส่การ์ด ไม่ใส่การ์ด หนึ่งศูนย์แปดหนึ่ง เค นะครับผมอันนี้ก็คือไม่ใส่การ์ดนะถัดมานะครับเหมือนเดิมเลยก็คือใส่การ์ดหมีดาวไปนะฮะแล้วก็ดูว่า damage เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณเท่าไหร่นะครับ อ่ะการ์ดหมีดาวนะฮะ ยังไม่ติด buff attack นะครับผม อันนี้ยังไม่ติด buff attack นะเดี๋ยวต้องรอให้ติด buff attack ก่อนนะฮะ หนึ่งศูนย์แปดห้าฮะ ไอ้หนึ่งศูนย์แปดหนึ่งนะครับผมอันนี้หนึ่งศูนย์เจ็ดห้าอยู่นะฮะอ่ะติดแล้วนะครับผมก็จะกลายเป็นหนึ่งศูนย์เก้าเก้านะครับ หนึ่งศูนย์เก้าเก้านะครับผม การ์ดหมีดำ ดาวนะฮะ ไม่ใส่ดาวแล้วกันนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยสำหรับหมีดำเนี่ย damage มันจะเพิ่มอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะฮะหนึ่งหมื่นแปดพัน นะอ่ะโอเคไปนะครับถัดมานะฮะเดี๋ยวเราก็กลับมาที่ตัวของการ์ดบาโฟกันนะครับผมอ่ะว่าแรงขึ้นมาประมาณไหนนะฮะ ไปเลยนะฮะ buff กำลังจะหมดนะครับผมหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์นะฮะถ้าติด buff เนี่ยก็คือหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับถ้าไม่ติด buff เนี่ยก็หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่ง อาร์ ซี ซี นะครับผม อ่ะดูตอนติด buff อีกทีนึงละกันนะฮะจะได้เห็นกันชัดๆนะฮะ ชนแก้วหมดครับผม ชนใหม่หน่อยอีหนู buff ติดหน่อย ติดแล้วนะฮะหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับผมอ่ะตัวของ ก๊าซบาโฟใหม่ หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็มองว่า damage ที่เพิ่มขึ้นมาต่อฮิตเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะอยู่ดีนะครับจากตอนที่ไม่ใส่การ์ดแล้วก็ตีบอสธานาทอสเนี่ยหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งนะครับหรือว่า หนึ่งล้านแปดหมื่นหนึ่งพัน นะฮะใส่การ์ดหมีดำ damage เพิ่มขึ้นมาจากหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งเป็นหนึ่งศูนย์เก้าเก้านะครับเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับพอใส่การ์ดบาโฟใหม่นะครับผม damage เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเกือบแสนนะครับหรือก็คือ เก้าหมื่น กว่าๆ damage กันเลยทีเดียวนะครับนี่ก็จะเป็นในเรื่องของความแตกต่างทั้งการเจอกับมอนปกตินะครับผมแล้วก็เจอกับมอนที่มีค่า reduction เยอะมากๆสุดท้ายแล้วเนี่ย damage เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยหรือ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะแรงมากๆแล้วนะครับนี่ยังไม่ได้กินยงกินยาหรือกินอะไรเลยนะถ้าสมมุติว่ากินยาเข้าไปด้วยแล้วก็ทำ stat ต่างๆเนี่ยให้มันครบนะครับผมทั้งหมดก็คือหก stack เนี่ย damage ก็จะเพิ่มขึ้นมาเยอะกว่านี้อีกนะครับผมก็ต้องบอกตามตรงว่าจะค่อนข้างที่จะโหดขึ้นมากๆนั่นเองนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับหลังจากทดสอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าถามว่าคนอื่นเนี่ยอยากจะเปิดหรือไม่เปิดนะครับจะเปรียบเทียบกับการ์ดใบอื่นอย่างเดรกที่อยู่ในตู้นะตอนนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราเล่นคอนเทนต์ พี วี อี นะครับผมหรือว่าอาวุธเราเนี่ยไม่สามารถตี monster ขนาดใหญ่ได้หรือไม่สามารถตี monster ขนาดกลางได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็อาจจะไปเปิดการ์ดเดรกก่อนเพราะว่าการ์ดเดรกเนี่ยจะค่อนข้างแสดงประสิทธิภาพมากกว่าส่วนการ์ดใบนี้เนี่ยถ้าหากว่าเรามีการ์ดเดรกแล้วนะครับก็คือใส่เลยแรงจบนับ patch ปัจจุบันก็คือเป็นการ์ดที่แรงที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ไปได้ทุกคอนเทนต์เลยนะครับผมไม่ต้องกังวลว่าไปถึงบอสนั้นต้องเปลี่ยนการ์ดนี้ไปถึงบอสนี้ต้องเปลี่ยนการ์ดนั้นนะฮะอันนี้ก็คือไม่จำเป็นแล้วนะครับผมแต่ถ้าถามว่าในอนาคตเนี่ยมีการ์ดที่ดีกว่านี้หรือเปล่าส่วนตัวผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมเพราะผมเองเนี่ยก็ไม่ได้เล่นในเซิร์ฟเวอร์ Eternal Love แล้วก็ไม่ได้เล่นในเซิร์ฟเวอร์จีนด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็ดูเพียงแค่ patch ต่อ patch ละกันนะครับผมสำหรับคลิปคลิปนี้เนาะ ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Ragnarok M Classic กันด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคนนะครับ